วันนี้จะมาเล่าต่อให้ฟังเรื่องแก้วเก็บความเย็นกันค่ะ ขอเรียกเจ้าคลิปนี้ว่าเป็น อี พี สาม แล้วกันนะคะ ครั้งนี้จะมาสรุปให้ฟังค่ะ ว่านอกจากเรื่องเก็บความเย็นแล้วอ่ะ เจ้าแก้วใบนี้มีอะไรดีบ้าง หนึ่งเลยขนาดใหญ่ค่ะ ใส่ได้มากถึง เจ็ดร้อยสิบมิลลิลิตร แต่ถ้าใส่น้ำแข็งแล้วอ่ะ ก็สามารถใส่น้ำเปล่าขวดกลางได้เกือบหมดขวดเลยนะคะ สอง มีฐานรองก้นแก้วกันลื่น สาม มีฝาปิดหลอดป้องกันฝุ่นและป้องกันน้ำหกได้ สี่ ฝาปิดสนิทเวลาคว่ำแก้วน้ำไม่หกไม่หยดลงมาค่ะ ห้า จับกระชับมือเพราะมีแผ่นยางกันลื่นที่ตัวแก้ว หก สามารถวางในช่องวางแก้วน้ำในรถได้ เจ็ด มีสายคล้องหิ้วได้พกไปไหนได้สะดวก แปด หลอดสแตนเลสทำความสะอาดง่ายไม่เป็นสนิม หลอดสแตนเลสจะมีแค่เฉพาะบางสีนะคะ เก้า รุ่นใหม่ด้านในมีเคลือบเซรามิกไม่มีกลิ่นของสแตนเลสเวลาใส่เครื่องดื่ม และข้อที่สิบ ข้อนี้สำคัญมากค่ะ ราคาถูก ถ้าแบบธรรมดาภายในไม่เคลือบเซรามิกไม่เกินสองใบแดง หรือถ้าเป็นแบบเคลือบเซรามิกด้านในราคา สองร้อย กว่าบาทเท่านั้น แล้วตอนนี้เขามีให้เลือกหลายสีด้วยค่ะ จะเป็นสีขาวดำหรือสีพาสเทลก็สวย ใครอยากได้สีไหนกดเลือกที่ตะกร้าด้านล่างได้เลยนะคะ